เอาละครับ EP นี้เราจะมาพูดถึงยางรถยนต์กัน อย่างที่เห็นในออฟฟิศเราเนี่ยก็มีรถหลากค่ายหลายประเภท และยางที่ใช้ก็แตกต่างกันออกไปครับ และสำหรับใครครับที่ต้องการเปลี่ยนยางหรืออยากรู้ข้อมูลของยางที่มากขึ้น คลิปนี้ผมจะทำให้ดูนะว่า เอ้ย การดูยางดูยังไง การเปลี่ยนยางต้องระวังอะไรยังไงแบบไหน คลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปแนะนำครับ ช่องเราก็มีคอนเทนต์รีวิวยางอยู่บ่อยๆนะ แต่ไม่เคยเลยที่จะแถลงไขให้หลายๆท่านทราบกันว่า ยางรถยนต์หนึ่งเส้นหลักๆ ต้องดูอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นต้องตอบให้ได้ก่อนครับว่าเปลี่ยนยางทั้งทีลักษณะในการขับขี่ของเราเป็นยังไงสำหรับรถเก๋งถ้าเน้นประหยัดไม่ซิ่งนุ่มนวลกลางๆเก็บเสียงใช้ได้และทนทานยางประเภทนี้จัดอยู่ในกลุ่มยางอีโคครับต่อมาถ้าคุณชอบขับทางไกลถามหาความนุ่มนวลในการขับขี่ให้ความสำคัญในเรื่องของการเก็บเสียงและถามหาการยึดเกาะที่ดีประมาณหนึ่งแหละโจทย์นี้อยู่ในกลุ่มยางนุ่มเงียบครับ แต่ถ้าสายซิ่งเน้นเอามันครับถามความมั่นใจในการเข้าโค้งในการออกโค้งทั้งถนนแห้งและถนนเปียกเก็บเสียงเนี่ยกลางๆและความนุ่มอ่อนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากรถประเภทนี้หรือการใช้งานแบบนี้จัดอยู่ในกลุ่มยางประเภทสปอร์ตครับ แล้วสำหรับกลุ่มรถกระบะ SUV หรือว่าสายลุยผมขอเทียบเคียงเป็นแบบรวมๆแล้วกันนะครับว่ารถประเภทนี้เนี่ยก็ใช้ได้ในทางดำทางฝุ่นหรือออฟโรดแบบสุดขีดเพราะฉะนั้นก็จะขอแยกประเภทเป็นดังนี้บนทางดำออฟโรดยางแบบนี้เป็นดอกเรียบครับจริงๆแล้วก็แทบไม่ต่างกับยางรถเก๋งเท่าไหร่หรอกแต่ว่าโครงสร้างยางทำมารองรับน้ำหนักได้ดีกว่ายางรถเก๋งปกติ สำหรับทางฝุ่นหรือทางลุยออฟโรดแบบสุดขีดแบ่งมาเป็น 3 ประเภทย่อยๆครับ 1 HT Highway Terrain เน้นทางดำซะส่วนใหญ่นานๆก็มีมาขับแบบลุยบ้างทางลูกรังบ้างแบบผิวๆ 2 AT All Terrain ยังเน้นทางดำอยู่ลุยกลางๆพอขับเข้าป่าได้แบบไม่โหดมากก็พอไปได้เช่นเดียวกัน 3 Mud Terrain อันนี้สุดตารางครับเน้นลุยเต็มพิกัดเหมาะกับรถสายออฟโรดเข้าทางป่าทางเลนทางดำแทบจะไม่เน้นเลยแต่ก็ให้คะแนนกับการจัดเต็มบนทางดินสไตล์ออฟโรด
แล้วยังไงต่อ ถ้าจับยางมาวางเส้นหนึ่งไล่จากสิ่งที่ง่ายที่สุดคือไซส์ครับ เปลี่ยนยางทั้งทีก็ต้องให้เหมาะกับขนาดล้อที่เราใส่อยู่ จากตัวอย่าง 2 3 5 60 R18 103V เนี่ยอ่านจากซ้ายไปขวา 235 คือขนาดความกว้างของหน้ายาง หน่วยวัดเป็นมิลลิเมตร 60 คือขนาดความสูงของแก้มยางหน่วยวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับนั่นเท่ากับว่า 235 คูณ 0.60 จะได้ออกมาเป็นความสูงของแก้มยางเนี่ยอยู่ที่ 141 มิลลิเมตร R หมายถึงโครงสร้างยางแบบ radial เป็นการนำผ้าใบมาวางซ้อนกันขวางกับเส้นรัศมี แล้วก็เป็นยางแบบ tubeless ครับ กล่าวคือเวลาใส่ยางแล้วเติมลมเข้าไป โครงสร้างยางชนิดดังกล่าวจะมีหน้าที่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเลยคือ กักเก็บแรงดันลมยางจนมันปิดช่องทางระบายทำให้ไม่เกิดการรั่วซึม แต่นอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ตัว R radial หรอกนะครับ ยังมี D diagonal หรือ B bias ซึ่งถ้าพูดกันเนี่ยในรถบ้านส่วนใหญ่ตัว D กับตัว B ก็ไม่ค่อยเห็นเป็นที่แพร่หลายกันเท่าไหร่แล้วล่ะครับแต่ในบางทีเนี่ยก็จะมีตัวหนังสือ Z ก่อนหน้า R ซึ่ง Z เนี่ยก็เป็นค่าอ้างอิงของดัชนีระบุความเร็วในสมัยก่อนZ ไม่ได้หมายความว่าซิ่งหรอกนะ แต่ถ้าเกิดเอาเข้าใจง่ายๆครับ เป็นค่าที่บอกว่ายางเส้นนี้จัดอยู่ในกลุ่มยางประเภทสมรรถนะสูง ต่อมาเลข 18 ก็หมายถึงใส่กับล้อขนาด 18 โดยหน่วยวัดเป็นนิ้วครับ 103 หรือ 103 เนี่ยคือค่าดัชนีการรับน้ำหนักหรือ Load Index เป็นค่าอ้างอิงน้ำหนักสูงสุดที่ยางเส้นนี้สามารถรับได้เมื่อเติมลมเข้าไปตามความจุ และในตัวอย่าง 103 จะเท่ากับเส้นนี้รองรับได้ 875 กิโลกรัม ถัดไปตัวอักษร V เป็นค่าดัชนีความเร็วหรือ Speed Rating ครับอ้าวแล้วต่างอะไรกับ Z ก่อนหน้า ต้องบอกว่าสมัยก่อนเทคโนโลยียางยังไม่ได้ก้าวกระโดดแบบทุกวันนี้หรอกนะ สมัยนั้นยางที่จะถูกตีเรท Z เนี่ยไม่ได้มีเยอะมากครับ เป็นการทำให้เข้าใจโดยง่ายไม่ต้องจำค่าอื่นเยอะ ให้รู้เลยว่า Z เนี่ยคือยางสมรรถนะสูง แต่ทำไมบางครั้งเรายังเห็นอยู่ล่ะ จริงๆแล้วหลักๆก็เพื่อความเข้าใจง่ายของลูกค้าบางท่านที่ยังคุ้นชินกับค่าเก่าแหละครับ หรือบางครั้งผู้ผลิตก็ใส่มาเพราะมองว่าเพื่อความสวยงาม พอมาในทุกวันนี้มีความหลากหลายของเทคโนโลยียางที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเราดูจากตารางเนี่ยจะเห็นได้ว่าดัชนีความเร็วหรือ Speed Rating เนี่ยลายตามากๆนะ และในตัวอย่างครับ V ในที่นี้หมายถึงยางที่มีขีดจำกัดของความเร็วในการขับขี่ปลอดภัย ไม่ควรเกิน 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าจะเอาชัวร์ก็ยึดค่านี้จะชัดเจนที่สุด อย่างไรก็ดีตามแก้มยางก็จะมีค่า load index บอกไว้อยู่บ้างครับ เสริมกับค่าแรงดันสูงสุดที่ยางสามารถรับได้แต่เห็นค่านั้นไม่ใช่ว่าเราต้องเติมขนาดนั้นนะ เพราะค่าที่เราควรเติมในยางแต่ละรุ่นแต่ละรถเนี่ยครับ มีอยู่บอกตามข้างประตูรถนี่แหละ หรือมีบอกอยู่ในคู่มือประจำรถยนต์รุ่นนั้นๆ หาไซส์ได้แล้ว และจะรู้ได้ยังไงว่ายางรุ่นนี้รุ่นนั้นเกาะถนนขนาดไหนนุ่มอ่อนเป็นยังไง เห็นตัวหนังสือที่เหมือนเรียงความแถวเรียงเดี่ยวไหมครับ มีค่า Tread Wear Traction และ Temperature ค่าแรก Tread Wear คือความคงทนของดอกยางครับ ยิ่งค่าน้อยยิ่งนุ่มยิ่งหมดเร็ว สามารถใช้บอกความแข็งอ่อนของดอกยางได้ เมื่อก่อนเนี่ยผมมักจะเข้าใจไม่เคลียร์แหละ คิดว่า Tread Wear คือค่าที่บอกความเกาะถนน ยิ่งน้อยยิ่งเกาะ คือมันก็สัมพันธ์กันนิดนึงแหละครับ แต่ถ้าจะดูความเกาะที่แท้จริงต้องไปดูค่าถัดไป Traction เพราะเป็นเรทในการบอกประสิทธิภาพการยึดเกาะที่แท้จริงครับ ทดสอบโดยการ test บนถนนเปียกเต็มกำลังแล้ววัดระยะทาง โดยค่าที่ดีที่สุดคือ AA รองลงมาคือ A B และ C ครับ Temperature คือความสามารถในการทนความร้อนดีที่สุดคือ A รองลงมาคือ B และแย่สุดคือ C ครับ มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะได้รุ่นยางไซส์ยางในใจกันบ้างแล้วแหละ แต่เมื่อถึงร้านยางครับ เราควรรู้อีกอย่างหนึ่งคือก็ล็อตผลิตของยางเนี่ยแหละครับ หรือ DOT ตัวหนังสือที่เหมือนเป็นรหัสลับบางอย่าง กลุ่มแรกตามตัวอย่างเป็นรหัสที่ผู้ผลิตใช้ระบุรุ่นยาง รวมไปถึงโรงงานที่ผลิตครับ โค้ดลับนี้เนี่ยสามารถอ้างอิงเวลาทำเคลม หรือเกิด recall จากผู้ผลิต กลุ่มที่ 2 อันนี้นี่สำคัญครับ เพื่อบอกความสดใหม่ของยาง เพราะว่าเป็นสัปดาห์และปีที่ผลิต ในตัวอย่างคือ 1024 หมายถึงสัปดาห์ที่ 10 ของปี 2024 ซึ่งการเลือกยางใหม่ไว้ก่อนก็ดีแหละ แต่ไม่ได้หมายความว่ายางใหม่จะดีสุดเสมอไปนะครับ หรือว่าแค่เก่าไปปีนึงหรือ 2 ปีจะกลายเป็นยางที่ห่วยไปเลย เพราะการเก็บรักษาที่ดีนั้นสำคัญกว่าความสดใหม่ครับ ยกตัวอย่างเช่น บางร้านได้ยางใหม่มา แต่เขาไม่มีที่เก็บอะต้องเอาไปตากแดดตากลม แบบนี้เสื่อมเร็วแน่นอน ในทางกลับกันครับ อีกร้านหนึ่งเนี่ยที่มียางอายุเก่ากว่าสัก 1-2 ปี แต่เก็บไว้ในห้องอย่างดีนี่แหละ อุณหภูมิและความชื้นเหมาะสมต่อการเก็บรักษา แบบนี้คุณภาพย่อมดีกว่าร้านแรกที่เอาไปตากแดดตากลมแน่นอน แล้วความจำเป็นต้องถ่วงล้อทุกครั้งที่เปลี่ยนยางไหมนะคำตอบคือจำเป็นครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือตัวยางเองทั้งหมดมีจุดแข็งจุดอ่อนและความกลมที่ไม่เท่ากัน ต่อให้ทั้งล้อและยางจะใหม่มาจากโรงงานมากๆ และยิ่งสำหรับรถที่ใช้ไปสักพักมีลงหลุมลงบ่อมีดุ้งมีคด ค่าความกลมสมดุลนี่ก็เพี้ยนครับ ถ้าไม่ดุ้งหรือไม่คดเยอะเนี่ยลำพังถ่วงล้อก็พอจะจบแหละ แต่ถ้าไม่จบก็ต้องส่งล้อแม็กไปซ่อมนั่นเอง สำหรับยางที่พวกเรา Drive World แนะนำในคลิปนี้คือแบรนด์จากสัญชาติเกาหลีใต้ Nexen Tire ครับ ท่านที่ติดตามช่องพอจะเห็นกันนะว่าหลากหลายคลิปเติ้ลแนะนำทั้งเพื่อนรุ่นน้องรวมกระทั่งลองใส่กับรถตนเองจนกล้าบอกต่อ โดยความที่ชื่อ Nexen อาจจะยังไม่คุ้นหูคุ้นตา เดี๋ยวมารู้จัก Nexen Tire กันให้มากขึ้นดีกว่าครับ แบรนด์นี้เริ่มทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับยางเนี่ยมาตั้งแต่ปี 1942 สมัยนั้นใช้ชื่อว่าห่วงเอครับ และในปี 1956 ก็ได้เริ่มทำยางรถยนต์แบบจริงๆจังๆ จนกระทั่งในยุค 1987 ได้มีการร่วมทุนกับยางสัญชาติฝรั่งเศสเจ้าหนึ่ง จนมาถึงปี 1991 และในปี 2000 ก็ได้ branding ใหม่ชื่อว่า Nexen Century Tire ยางแห่งอนาคต หรือให้เรียกกันติดปากว่า Nexen Tire เนี่ยแหละครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา Nexen ได้มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาศูนย์วิจัย ขยายการผลิตไปทั่วโลก หรือแม้กระทั่งมีสนามทดสอบยางเป็นของตัวเอง เพื่อให้ตอบโจทย์ต่อการพัฒนายางหลากหลายรูปแบบด้วยความพร้อมและปัจจัยหลาย ๆ ด้านจึงทำให้ Nexen ได้รับความพึงพอใจเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้มากกว่า 14 ปีติดต่อกัน ถูกรับเลือกให้เป็นยางติดรถจากโรงงานไม่ว่าจะเป็น Porsche BMW Mercedes-Benz Hyundai Kia และแบรนด์อื่น ๆ อีกมากมายครับสำหรับตระกูลยาง Nexen ที่มีขายนี่ก็ครอบคลุมตั้งแต่ต้นคลิปที่ต้นบอกเลยแหละ แต่โดยความที่รุ่นย่อยเขาเยอะมาก ๆ ผมขอรวบสรุปมาเป็นดังนี้ รุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดเห็นจะเป็น Enfira ครับ มีหลากไซส์เหมาะสำหรับรถนั่งส่วนบุคคล ตั้งแต่รถขนาดเล็กลากไปจนถึงตระกูล Crossover Enprise เป็นยางกลุ่ม Eco ดอกเรียบ เน้นประหยัดนุ่ม ทนทานใช้งานได้ยาว ตัวนี้ก็เหมาะกับรถขนาดเล็ก Eco Car และไซส์ก็ยังรองรับไปถึงรถกระบะบางรุ่นอีกด้วย N-Blue HD Plus ออกมาตอบโจทย์รถไซส์เล็กเช่นเดียวกันครับ แต่สมรรถนะด้านการควบคุมบนถนนแห้งและถนนเปียกจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น Roadian เป็นยางสำหรับกลุ่มรถกระบะ SUV หรือ Crossover เนี่ยแหละครับ มีรุ่นย่อยตั้งแต่ดอกเรียบปกติ ยันไปถึงลุยโหดกันทีเดียวเลยนะ ก็ถือว่าแบรนด์นี้มุ่งมั่นและตั้งใจครับ ในการทำตลาดยางรถยนต์ในประเทศไทย และสำหรับท่านใดยังไม่คุ้นกังวลว่าแบรนด์นี้ชื่อแปลกแล้วจะกล้ารับประกันให้เราได้มากขนาดไหนต้นบอกเลยครับว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะ Nexen เนี่ยในบ้านเรารับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี 1 ปี หรือ 25,000 กิโล เพราะจากสถิติครับทั้งหมดกว่ายาง 500 ล้านเส้นของ Nexen Tire ที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 2000 ก็ไม่เคยมีปัญหาคุณภาพการผลิตจนต้องเกิดการ recall ใดๆทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สบายใจหายห่วง สำหรับคลิปนี้ความรู้เบื้องต้นของยางรถยนต์รวมไปถึงที่มาของแบรนด์ Nexen เนี่ยถ้าท่านใดอยากชมว่ารีวิว Nexen Tire เป็นยังไง ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ครับที่ช่อง Drive World ของเรานี่แหละ และสำหรับท่านใดที่สนใจยาง Nexen สามารถสั่งซื้อผ่านร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือ B-Quick และ MMS Boss ทุกสาขาสำหรับสายออนไลน์ไม่ชอบคุยเยอะ จะซื้อผ่านช่องทางออนไลน์อย่าง Shopee และ Lazada ก็ได้เช่นเดียวกันแต่หากไม่มั่นใจว่า Nexen Tire รุ่นไหนเหมาะสมกับรถเรา ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ที่ Facebook Fanpage Nexen Tire Thailand หรือจะสอบถามผ่าน Line Official Account @nexen.th เท่านั้นยังไม่พอนะ โปรโมชั่นสามารถผ่อน 0% ได้นานสูงสุด 10 เดือน และทาง Nexen ยังรับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี 1 ปี หรือ 25,000 กิโล เมื่อซื้อยาง 4 เส้นต่อ 1 ใบเสร็จ และลงทะเบียนภายใน 14 วันครับ สำหรับวันนี้ผมเติ้ล Driver และทีมงานต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ